โค้ชอ๊อดเซ็ง
เซ็งอะไรนะจ๊ะน้องแอน
<laughs> เขาเพิ่งได้นายก
อยู่ๆมาถึงบอกว่าโค้ชอ๊อดเซ็งแล้วเซ็งอะไรอะน้องแอนอยู่
เขา เออเขาเพิ่งได้นายกโค้ชอ๊อดมาเซ็งอะไรปรากฏโทรศัพท์หล่น
เออ เออเออเซ็งอะไรจ๊ะ ฮะ
โทรศัพท์หล่นในน้ำ
เอาเหรอไปทำอีท่าไหนโค้ชอ๊อดทำโทรศัพท์หล่นน้ำเนี่ยค่ะ
เออ แล้วทีมงานก็เลยข่าวนี้ข่าวแรกขึ้นเลย
เอาเหรอจ๊ะโอ้ถ้าทำเป็นคงจะเซ็งมากๆเลยค่ะอ่ะเป็นยังไงจ๊ะน้องแอน
ใช่ โค้ชอ๊อดเซ็ง โทรศัพท์เนี่ยถ้ามันหล่นแถวนี้ก็ไม่ค่อยเซ็งเท่าไหร่อะเราก็แค่กังวลถ้ามันกระแทกพื้นเนี่ยมันอาจจะแตกหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่า อ่า
แต่นี่คือหล่นลงในแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ อุ้ยตายแล้ว
เราก็แบบว่า
แม่เจ้าพระคุณจะหากันยังไงเจอ
เสียวนะว่าเออจะหาเจอไหมหรือต้องซื้อใหม่เลยหรือว่าจะต้องย้ายเมมหรืออะไรนะ
เออ เออ
อ่ะเมื่อวานนี้นะคะ ตอนประมาณหกโมงครึ่งหกโมงเย็นนะคะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ชีพบูรณะจุดโรงพยาบาลราชบูรณะค่ะ รับแจ้งว่ามีประชาชนเนี่ยร้องขอความช่วยเหลือ <coughs> ทำมือถือตกน้ำที่ท่าน้ำวัดบุคโลนะคะ ตรงดาวคะนองคุณผู้ชม เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนะคะอ่ะก็บอกว่าพอมาถึงท่าน้ำเนี่ยมีโป๊ะท่า เทียบเรือของวัดแล้วก็เป็นจุดนี้ให้อาหารปลาด้วย มีผู้ร้องนี่แหละรออยู่ตรงนั้น ชื่อเนี่ยถ้าเราแบบดูชื่อผ่านๆเราอาจจะไม่รู้จักนะจ่าอากาศเอกเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรเอ๊ะแต่นามสกุลคุ้น
ค่ะ
พอเห็นหน้าอ๋อ
เออ
นี่มันโค้ชอ๊อตที่คุมทีมวอลเลย์บอล
ค่ะ
นี่นะ
เออ
โค้ชอ๊อตอายุห้าสิบแปดปีนะคะก็ยืนให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ที่เป็นนักประดาน้ำอยู่นะคะ เขาบอกว่าเนี่ยที่พาดหัวแบบนี้เพราะว่าหน้าโค้ชอ๊อตบอกเลยตั้งแต่แรกเจอเนี่ยคือ
เออ ค่ะ
หน้าหยิกหน้างอหน้าเซ็งมากนะคะเขาบอกว่าเขามาทำบุญนะคะแล้วก็มาเป็นประจำเลยรอบนี้มากับลูกชายแล้วก็เพื่อนๆพอมาให้อาหารปลากำลังฉีกถุงอาหารปลา โทรศัพท์มือถือก็หลุดหลุดมือ
โอ้
หล่นไปในน้ำ ก็เลยแจ้งขอพี่ๆอาสาสมัครเนี่ยมาให้ความช่วยเหลือหน่อยอาสาก็มาจ้ะนี่ค่ะชุดประดาน้ำเนี่ยมากันเต็มเลยนะคะก็สิบนาทีค่ะเจอมือถือแล้วก็ส่งคืนให้กับโค้ชอ๊อตทันทีนะคะโค้ชก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่แล้วก็อาสาสมัครทุกคนอย่างรวดเร็วนะ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โฮ ค่ะอาสาสมัครน่ารักมากอืม
อ่ะฟัง อ่าเดี๋ยวฟังเสียงโค้ชอ๊อตหน่อยค่ะ
ค่ะ
ก็มาทำบุญครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ ให้อาหารปลาด้วยนะครับแล้วก็
ครับผม
ฉีกอาหารปลาจะให้ลูกครับก็มันก็หลุดมือไปครับก็มาทำบุญครับ
ได้แล้วโทรศัพท์นี่จากหน้างอก็กลายเป็นหน้ายิ้มละกลับมาละ
อืม ค่ะ
แล้วทำยังไงอ่ะเอาไปเป่าเหรอมันถึงจะดีอ่ะ
อืม ค่ะ ก็ต้องไปเป่าไปทำอะไรให้มันแห้งก่อนเพราะข้อมูลคือโค้ชเนี่ยคงจะหงุดหงิดเพราะว่า
ค่ะ มีข้อมูลอย่างเงี้ยเหรอ
คือเออข้อมูลทุกอย่างอะไรสำคัญไม่ว่าหมายเลขโทรศัพท์ติดืต่อสื่อสารอะไรอยู่ในนั้นหมด
อ ม ค่ะ
พอหายไปแล้วเหมือนเครื่องมือการสื่อสารหรือว่าธุรกิจต่างๆมันหายไปด้วยน้องแอนคือเข้าใจอารมณ์นะคนน่ะเออ
เนาะ มือถือนี่ก็เหมือนชีวิตนะแต่เดี๋ยวนี้โทรศัพท์บางรุ่นเนี่ยตกน้ำก็ไม่เป็นไร
เออ ค่ะ อืม
แต่ตกไฟเนี่ยอาจจะไม่
<laughs> ไม่ได้อันนี้ตกน้ำยังกู้ได้นะถ้ามันไหม้ไปหมดนะกู้ไม่ได้นะซิมพังหมดเลยนะคะ
เออ เออนะ
อันนี้ยังถือว่าโชคดีค่ะต้องขอบคุณพี่อาสาสมัครกู้ภัยด้วยที่น่ารักมากพอเรียกปุ๊บมาปั๊บเลยนี่แหละค่ะคนไทยน้ำใจงดงามเสมอค่ะ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องถูกต้อง ค่ะ